กิจกรรมมือปืนไพ่ทาโร่การันตี3เพชรทุกรอบเพียง3รอบก็รับ skin ทองเคทลีนได้เลย เฮ้ย skin นี้ผมยังไม่มีเลย น่าสนใจว่ะ ตรงนี้จะให้กดเลือก ผมเลือกเคทลีนแล้วกัน ยืนยัน Prestige เคทลีนเป็นรางวัลใหญ่ ใช่ ผมลืมดูข้อมูล ระยะเวลาอีเวนต์ 19-25 เพิ่งมาวันนี้เลยนี่หว่า วิธีใช้งาน 1 ใช้ RP เพื่อเปิดไพ่ทาโร่ขึ้นมาและรับรางวัลด้านในไปเลย RP ที่ใช้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เปิดไพ่ก็เพิ่มขึ้นตามนี้ แต่เรามีโปรโมชั่นสำหรับครั้งแรกในราคาพิเศษ ครั้งแรกจะถูกกว่า 2 ไพ่ทาโร่จะมีทั้งหมด 8 ใบ และผู้เล่นแต่ละคนจะมีโอกาสสุ่มได้ไพ่คนละใบกัน แต่ละใบก็จะได้ไอเทมตามนี้ 3 สะสมคริสตัลเพื่อใช้รับรางวัลใน Milestone และแลกของรางวัลใหญ่ รางวัลใน Milestone ก็จะมี 3 คริสตัลได้ 1 กล่อง 10 คริสตัลได้ 1 แคปซูล 15 คริสตัลได้ 10 orb ของรางวัลแจ็คพอตเลือกได้ตามใจชอบ 8 คริสตัลได้ Prestige เคทลีนหรือไอเทมอื่นๆ 4 คุณสามารถรีเซ็ตไพ่บนกระดานเมื่อไหร่ก็ได้โดยใช้ RP ไม่ต้องกังวลเพราะจำนวนของ Milestone จะไม่โดนรีเซ็ต RP ที่ใช้ในการรีเซ็ตจะเพิ่มขึ้นในแต่ละรอบก็ตามนี้ สิ่งที่ควรทราบ 1 skin Legacy จะไม่อยู่ในรายการของรางวัลใหญ่และจากการสุ่ม 2 ถ้าคุณมี skin 520 ถึง 975 RP ครบแล้ว ผู้เล่นจะได้รับ 3 orb แทน ที่เหลือก็เหมือนเดิม refund ไม่ได้ หากพบปัญหาให้ติดต่อ Garena Support ได้เลย โอเค คุ้นๆนะ กิจกรรมนี้เหมือนเคยเล่นไปแล้ว รู้สึกจะเป็นกิจกรรมมือปราบไพ่ทาโร่มั้ง คล้ายๆกัน อันนี้เป็นมือปืน ตรงนี้ก็จะเป็น Milestone ถ้าเราสะสมคริสตัลครบก็จะได้ของตามนี้ เคทลินใช้ 8 คริสตัลมาพร้อมละ ดีนะรอบนี้เขาเขียนบอกไว้ว่าการันตี 3 เพชรทุกรอบเพียง 3 รอบก็ได้ skin เคทลินทองละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าจะใช้งบไปเท่าไหร่ โอ้ครั้งแรก 49 RP เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ยืนยัน ได้กล่อง แล้วก็อันนี้ อันไหนก็เหมือนกันแหละ เปิดไปเถอะ ได้กล่องอีกแล้ว แต่เขาบอกว่ารอบแรกการันตี 3 เพชร ได้ orb 159 RP แล้ว ยิ่งเปิดเยอะก็ราคาก็จะยิ่งขึ้น เฮ้ย ได้มา 2 กล่อง ทำไมได้แต่กล่องวะเนี่ย 3 เพชรแรกดิ นี่ไงล่ะ ได้ 1 คริสตัลละ ต่อไปก็ 309 RP ได้มา 3 orb 309 RP ได้ 3 orb โอ้ตกประมาณ 750 RP แล้วเนี่ย โคตรคุ้มอะ ต่อไปก็ 399 ยืนยัน เฮ้ย ได้ Arcane Grab Bag โอ้โห คุ้มจัด ไหน อันนี้ต้องเป็น 2 คริสตัลสิ นั่นไง เขาบอกว่าการันตีไว้แล้ว พอครั้งแรกหมดแล้ว ต่อไปก็ 69 RP อ่ะ เปิดไพ่ไหนก็เหมือนกันแหละ อยากได้เคทลินก็ต้องเปิดให้ครบอะ ปึ๊บ ได้กล่อง ได้กล่องอีกแล้ว คริสตัล ได้ orb 189 RP ได้ Grab Bag โอ้โห คุ้มมาก 249 RP ได้กล่อง การันตี 3 คริสตัล ได้ 1 คริสตัลละ เล่นโคตรง่ายกิจกรรมนี้ไม่ต้องอะไรมาก ได้มา 3 orb โอ้โห 399 RP ได้ 3 orb คุ้มมาก ไม่เกลือกิจกรรมนี้ โคตรง่ายเลย ขาดอีกแค่ 2 มาตามหาอีก 2 คริสตัล ปึ๊บ ขอคริสตัล จะได้ไม่ต้องเปิดอีก ได้กุญแจ เฮ้ย นี่ไง ขาดอีกแค่คริสตัลเดียว อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ ตรงนี้ 219 RP เฮ้ย ก็ไม่ใช่อยู่ดี สงสัยต้องเปิดให้ครบแล้วมั้ง อุ้ย ได้อีกแล้ว 2 อันสุดท้ายมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ อุ้ย ได้ 3 orb อันสุดท้ายคงไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไร 2 คริสตัล มันการันตีไว้อยู่แล้ว นี่ไง โอเค เรียบร้อย สะสมครบ 9 คริสตัล ใช้ 8 เพื่อแลกเป็น Prestige เคทลิน บวกกรอบ ยืนยัน เรียบร้อย ได้ skin เคทลินละ ใช้งบไปประมาณ 5,000 RP ได้ เอ้ย เดี๋ยวลืมกดรับของตรง Milestone ได้มา 1 กล่อง เฮ้ย ขาดอีกแค่ 1 คริสตัลก็ได้แคปซูลแล้วอะ แต่ไม่เป็นไร เราได้ skin ที่อยากได้ละ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเล่น ใช้ RP ไปประมาณ 5,000 แหละ ส่วนความคุ้มของกิจกรรมนี้ก็บอกเลยว่าคุ้ม ได้ orb กับแกแบ็กมาเยอะมาก โอเค สิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมมือปืนไพ่ทาโร่ ก็หากใครอยากได้ skin Prestige เคทลิน หรือว่าใครที่เก็บไม่ทันก็สามารถมาเก็บกิจกรรมนี้ได้ ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น น่าจะวอร์ดแล้วนะ บวกเลย สวย เอ้า ไปกลางก็ได้วะ กลางแฟดแล้ว ตาย เจอล็อก มันน่าจะหิวรถนะ รักบาเรียแต่ไม่ได้แฟด โอเค ต้องแฟดว่ะ เฮ้ย ขอรถ นี่แน่ เอาว่ะ top solo queue ว่ะ มันเคยเป็น meta อยู่นะเว้ย เล็กไซ top อะ ล่างโดนอีกแล้ว ฆ่ามัน เราจะโดน ทีเดียว ทีเดียว โอ้ ดึงไม่โดน <laughs> รอดด้วย เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ กาลิโอโดดมาทำไม ต้ม คิว โอเค ได้อยู่ เคนอยู่ล่าง ผมแก๊งบนเลยดีกว่า มันไม่มีวอร์ดนี่ ฮัลโหล มีแฟดอะ น่าจะได้ ไม่ต้องแฟดหรอกมั้ง สวย <laughs> เจสแม่งเขกออกพอดี นี่ ต้องเดินบนนี่ โอ้โห หลุมโคตรเยอะ เอสอันติพร้อม เอาเด ดึง แป๊บ ยิงได้ไหม โอเคคุ้มละ เคนมันมีค่าหัวโอ้โหเฮียฟาร์มเยอะจัดเลย คารับไมไทยแลนด์ปะเนี่ย เอาว่า ไงในล่างเราได้ แพทนี้โยมูเพิ่มราคาเป็น 3,000 มันตอดยับเลยวะ เฮ้ย ทาวเลอร์วะ เฮ้ย ผมมีแฟดอะ เอาวะได้ชาร์ดาวเคนสวย เอารีบดีอย่างงี้แม่งแอบแก๊งอยู่นี่หว่า เฮ้ยมัน teleport เอาเดี๋ยว ผมมา knock up สวย อดเอาลิฟต์เลย แอดยิง ulti มาดิแอดยิง ulti มา ฮัลโหล เฮ้ย ผมดาวกระจายไม่โดน ไม่ <laughs> เป็นไร โอ้ยบนเราแม่งไปไกลแล้วดูดิโคตรแรง ชวบ นั่นโดนอีกแล้วเล็กไซ teleport ได้ปะ เฮ้ยได้วะ ผมมี ulti ละเดี๋ยวไปไดล่างให้ เฮ้ยเหมือนลักลงล่างแล้วนะ ทำไมมันแรงจังวะ นั่นแน่เกือบแล้วกู เอ้าใจเย็นดิเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป มา เอาแล้ว teleport มาทำไมเยอะแยะ nice เฮ้ยดูได้ knock out ทีเดียวโอ้โห damage อะไรกันวะเนี่ยโกงชิบหาย Lethality เล็กไซอะ เฮ้ยนี่ไง อุ้ย มาได้เทมใหม่ละ เอ้าเล็กไซโดนลุมวะ แฟด โอ้โหเคนได้ชาร์ดาว1,000ชิบหายแล้วไง เจน่าจะดันต่อเฮ้ยเลือดโคตรโลเลย ไม่มีวอร์ดซะด้วย เอา สมัย <laughs> โดนป้อมตี เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ เฮ้ยมันได้ค่าหัว objective ด้วย250เลยอะ Axiom Arc เวลาเราฆ่าได้ภายใน3วิ ulti มันจะลด cooldown ลง 25% แม่งโคตร OP กลางโดนละ โอ้โห เล็กไซ damage หรืออะไรวะนะ เฮ้ย ulti โดน โอ้มันออเข้าตรงยาก เฮ้ยจินเปิดอันติแล้ว เฮ้ยควอด้า ดักคนหลง มันน่าจะมาหา ดูดิฆ่าได้ภายใน3 วิ <laughs> อันติเหลือ10 วิอ่ะ โอเคเราได้มังกรเคมเทค เวลาตายจะกลายเป็นไซออน หายอย่างไว เฮ้ยเขาบวกกันแล้ววะ เอาจินก่อนเลย หายตัวอยู่ เอ้ยมันอีกไนท์เหรอวะ สวัสดีครับรอเลย ไม่ จีจี ท็อปเลนไฟกันแล้วเลเวล1แฟตอีกไนท์โอ้โหหัวแตกไม่ได้กดอีกไนท์ด้วยนะ เทเลพอร์ตมาตายอีกโอ้โหเรียบร้อยเลนบน โอเพนแล้ว ซินด้าไปหาไม่มีอันติเนี่ยตายป่าวะฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ย เอ้าสตันไม่โดน แฟตอาร์เปล่า อุ้ยยืนแรกอย่างนี้เลย อ่ะ อย่าบอกว่ารอดอ่ะเฮ้ย <laughs> ไถอำ โอ้ไม่มีอันตินี่หว่า เฮ้ยเอาบูอยู่แป๊บนึงโอ้โห รอด้วย ชั่ว อดทนไว้อเฟริออส เอาวะเอาวะชิวโบลัน ดูดิฆ่าได้ภายใน3วิ อันติจาก45เหลือ20กว่า อุ้ยโอ้โหเห็ดอย่างเยอะ เฮ้ยมีคนดักวันช็อต หายตัวมาแล้ว ฆ่าได้ภายใน3วิ ก็อดไลท์สมัยลงหัว <laughs> ก็อดไลท์สมัยลงหัว เอออย่างนั้นแหละ แฟด ทีโม่โดนชาม โอ้ยผมโดนแล้ววะ ช่วยด้วย เดี๋ยวอันติจินวะเอาอินฮีเลยก็ได้มั้ง2อินฮี เอาเขาหมดยอมนี่หว่า จีจี